สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวไทยที่อยู่ทั่วโลกนะคะ มาเจอกับ Poona USA กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ปูนาจะพาเพื่อนๆมาดูนะคะ หลังจากที่ทางรัฐฟลอริดาเจอกับพายุ Debby นะคะ ตอนนี้พายุก็ยังอยู่นะคะ แต่ว่ายังไม่รุนแรงเท่ากับเมื่อวานแล้วก็เมื่อคืนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวปูนาจะพาเพื่อนๆมาดูสภาพนะคะ ต้นไม้ของปูนานะคะ หลังจากที่โดนพายุแล้วนะคะ ว่าเป็นยังไงมั่งนะคะ เดี๋ยวปูนาจะพาเพื่อนๆมาเริ่มต้นดูตั้งแต่ ตรงหน้าบ้านของปูนานะคะ ก็ ความเสียหายนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นน้ำท่วมนะคะ เพราะว่า มันอยู่ใกล้กับน้ำแล้วก็ น้ำก็จะท่วมขังตาม บริเวณหน้าบ้านแล้วก็บริเวณรอบๆบ้านนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวปูนาจะพาเพื่อนๆมาดูนะคะต้นแก้วมังกรก็ ยังอยู่ในสภาพดีอยู่นะคะ แก้วมังกรนะคะ แต่น้ำก็จะขังนะคะ น้ำขังตามถนนหนทางแบบนี้นะคะ เมื่อวานเนี่ยน้ำขังเยอะมากนะคะเพื่อนๆแล้วน้ำก็จะซึมนะคะเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะน้ำเพื่อนๆค่ะ
นี่ค่ะเพื่อนๆ
น้ำก็จะซึมออกมาจาก ใต้ดินนะคะเพื่อนๆ ก็จะไหลซึมออกมาเพราะว่า น้ำเยอะมากค่ะเพื่อนๆดูนะคะ เนี่ย ไหลซึมออกมาค่ะเพื่อนๆค่ะ เหมือนบ่อเลยเมื่อวานนี้น้ำแถวนี้เต็มหมดเลยนะคะ น้ำขังเต็มหมดเลยแล้วน้ำก็จะทะลักออกมานะคะ ไหลออกมานะคะเพื่อนๆเดี๋ยวต้น สำหรับต้นนี้ก็ยังอยู่ดีกินดีอยู่นะคะ ต้น แก้วมังกรของปูนาค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะน้ำก็จะไหล แต่ ที่อเมริกานะคะเพื่อนๆระบบการระบายน้ำเขาดีมากนะคะ เห็นไหมคะ เพื่อนๆเห็นน้ำไหมคะ ขึ้นสูงมากเลยนะเห็นไหมคะ ไอ้ท่อระบายน้ำตรงนั้นนะคะ ปกติเราจะมองไม่เห็นน้ำนะคะ แต่นี่น้ำขึ้นมาสูงมากเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมน้ำคะ น้ำเยอะมากนะคะ แล้วก็น้ำก็จะไหล เพราะว่าน้ำท่วมเต็มไปหมดนะคะอ้าวหมวกบอกพายุก็ยังไม่หมดนะคะ เขาบอกประมาณ6 โมงเย็นวันนี้นะคะ พายุถึงจะ ผ่านพ้นไปหมดนะคะ นี่ต้นไม้ของปูนาเพื่อนๆค่ะ ต้นมะกอกค่ะ ต้นมะกอกต้นนี้ก็ ล้มค่ะเพื่อนๆค่ะ ปูนาก็ไป เอา ไม้เอาเหล็กมาตีนะคะ มาค้ำไว้นะคะ แล้วก็ผูกไว้ด้วยกับเชือกนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ไอ้สำหรับ พวกกิ่งอะไรปูนาก็ตัดทิ้งมาไว้ตรงนี้นะคะ โดนค่ะต้นนี้ ลมพัดแรงนะคะ ส่วน ขนุนยังอยู่ค่ะ ขนุนยังยืนต้นแต่ดูน้ำขังต้นเต็มไปหมดเลยนะคะเพื่อนๆน้ำเต็มไปหมดแถวนี้เวลาเดินนี่จะ ดังกวบเกียบกวบเกียบนะคะ เพราะว่าน้ำนะคะ ขี้เหล็กก็ดูสิเพื่อนๆเนี่ยน้ำก็จะขังเต็มไปหมดนะคะเพื่อนๆเนี่ย ส่วนต้นมะละกอก็เซค่ะ เมานะคะ เมาน้ำ <laughs> ดูสิคะมะละกอกำลังจะเป็นดอกด้วย เมาน้ำเซซัดเซเซเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือน้ำดอกไม้ก็น้ำขังค่ะไม่รู้จะรอดไหมเนี่ย ดูต้นมะละกอเนี่ยกำลังจะเป็นลูกด้วยเซ นี่ก็เซไปแล้วนะคะ งานหนักเลยนะปูนานี่งานหนักเลยปูนาต้องไปซื้อไม้มาตีนะคะ ตีแล้วก็ประคำไว้นะคะ นี่ค่ะ น้ำขังไปหมด น้ำแถวนี้นะคะ นี่นะคะ น้ำแถวนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ขังเหมือนกับน้ำตรงนั้นนะคะ แต่ว่ามันจะมองไม่เห็นนะคะ เพราะว่าเป็นป่าหญ้านะคะ จริงๆน้ำระดับน้ำเนี่ย ก็จะขังอย่างนี้หมดเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ แต่ว่าเราจะมองไม่เห็นเพราะว่าหญ้าท่วมนะคะ นี่ค่ะ มีแต่น้ำทั้งนั้นนะคะ เดินเนี่ยต้นขามเนี่ย ต้นขามนี่ลมจะพัดยากเพราะว่ารากเขาแข็งแรงนะคะ ต้นขามนี่ยืนแบบสง่าผ่าเผยนะคะ ต้นน้อยหนาปูนาก็โดนลมพัด เห็นไหมเซค่ะ เซ เซเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เซไปเลยเนี่ย ต้นพงต้นพริก เซหมดนะคะ นี่มะละกอก็เซกันหมดค่ะ เพราะลมแรงนะคะ เพราะว่าดินที่นี่นะคะเพื่อนๆ ดินที่นี่นะจะเป็นดินที่เอาอะไรเนี่ยทำไมปอกแป๊กปอกแป๊ก เพื่อนๆดูสิ อันนี้คือท่อไอ้นั่นนะคะเพื่อนๆค่ะ อันนี้คือท่อที่มาจากAC นะคะ เพราะว่าบ้านปูนาจะมีเครื่องปั่นแอร์อยู่3เครื่องนะคะ ก็จะมีห้องฝั่งโน้นแล้วก็ห้องตรงกลางแล้วก็ห้องฝั่งนี้นะคะ จะมีเครื่องปั่นแอร์อยู่3เครื่องค่ะเพื่อนๆ เครื่องใหญ่เลยนะคะ แล้วก็เราก็จะแบ่งส่วนนะคะ แบ่งส่วนของการทำงานของแอร์นะคะ AC นะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าถ้าใส่เครื่องเดียวมันจะไปไม่ไปทั่วบ้านนะคะ ดูสิท่อแอร์นะคะทำงานดอกบ๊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 อกเพราะว่าเครื่องนี้เขากำลังทำงานอยู่ ต้นมะละกอปูนานี่ไม่น่าจะรอดค่ะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าลมแรงมาก ก็ต้องไปหาซื้อไม้มาค้ำนะคะ นี่มะม่วงค่ะ มะม่วงต้นนี้ไม่รอดค่ะเพื่อนๆค่ะ หักค่ะเพื่อนๆ ต้นมะม่วงหักค่ะ หักอย่างถาวร ไม่เป็นไรเดี๋ยวปูนาจะไปซื้อไม้มาค้ำนี่ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวปูนาจะไปซื้อไม้มาค้ำมะม่วงกำลังจะแตกใบกับเพื่อนๆดูสิ น่าโมโหเนาะ ไม้ก็ค้ำไม่อยู่แล้วค่ะ เพราะว่าดินเขามันแบบดินแบบโอ้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ โอ้ล้มอีกแล้ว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  <laughs> ล้มอีกแล้วเดี๋ยวปูนาจะต้องไปหาเดี๋ยวลองปูนาจะลองไปเอา ไปหาขวานมาตอก อันนี้ก็ โหน้ำกับเพื่อนๆเห็ดขึ้นเต็มเลย ดูสิเห็ดดูเห็ดกับเพื่อนๆค่ะ เห็ดอะไรก็ไม่รู้ขึ้นเต็มอันนี้คือต้นมะรุมค่ะเพื่อนๆดูสิ ปีที่แล้วก็ลงค่ะปีนี้ก็ลงอีกแล้ว ปูนาก็ต้องเดี๋ยวปูนาจะต้องตัดลงแล้วก็ให้เขาแตกมาใหม่ น่าจะตัดแล้วก็ให้เขาแตกมาใหม่อีกรอบ น่าเสียดายเนาะเขากำลังจะเป็นดอกอีก นี่ต้นอันนี้เพื่อนๆค่ะ ดีนะต้นน้อยหนาไม่เป็นไรเนี่ยต้นน้อยหนาก็เอียงแต่เนี่ยต้นมะเขือพวงค่ะเพื่อนๆมะเขือพวงลงเลยดูดอกเต็มเลยค่ะเพื่อนๆเสียดายมากเลยอ่ะ อันนี้ก็คือต้น อันนี้คือน้ำดอกไม้ โอ้มะม่วงเมื่อกี้ที่ผ่านมาคือมหาชนก อันนี้คือน้ำดอกไม้ แล้ว มะละกอต้นนี้ก็กำลังจะเป็นลูกด้วยน้ำขังเต็มเลยค่ะเพื่อนๆค่ะขังเต็มดูสิคะน้ำขึ้นมาสูงมากเลยค่ะ ปกติน้ำนี่จะประมาณ น่าประมาณไอ้100 เมตรนะคะต่ำจากไอ้ตรงระบบนี้ไอ้ ระดับนี้นะคะประมาณ100 เมตรลงไปนะคะนี่ขึ้นมาเกือบถึงไอ้ เกือบถึงกำแพงนะคะเพื่อนๆนี่จะทำยังไงเนี่ยปูนาไม่อยากจะตัดเลยเขากำลังโตวันโตคืนแล้วปูนาก็ต้องค้ำไม่ได้นะเพื่อนๆค่ะเพราะว่าเขาต้นใหญ่มาก เขาต้นใหญ่มากเลย ปูนาก็จะพยายามให้สามีมาช่วยนะคะเพื่อนๆ ส่วนมะม่วงต้นนี้หักค่ะ หักเลยค่ะเพื่อนๆค่ะนี่เห็นไหมคะหักค่ะ นี่ดูสิหักลงไปเลยอ่ะ ดูต้นไม้ล้มระเนระนาดเพื่อนๆแดดเริ่มออกแล้วนะคะแดดออกเสร็จก็ฝนตกอยู่อย่างนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะดูสิโอ้ดูสิดูสิ มาดูตรงนี้มาดูฝั่งนี้ค่ะ มะเขือพวงกับเพื่อนๆค่ะ โอ้น้ำ นี่ต้นมะละกอต้นนี้ก็กำลังจะจับลูก มันคงไม่รอดค่ะเพื่อนๆเพราะว่าถ้าเขาเริ่มเอียงแล้วเขาจะเป็นอย่างนี้ละเขาจะไม่ค่อยรอดละ เพราะเขา โดนทำลายรากไปแล้วนะคะเพื่อนๆไม่น่าจะอยู่รอดปลอดภัย น่าจะหมดแล้วล่ะมะละกอ ลำไยยังอยู่นะคะลำไยนี่ยืนต้นอยู่นานนะคะเพื่อนๆแล้วก็สะเดานี้ไม่มีปัญหาค่ะรากเขาแน่นนะคะ ดูน้ำเพื่อนๆดูเรือลำโน้นค่ะ ดูเรือลำโน้นนะคะ สาเหตุที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าไอ้ที่โครงยกเรือหักนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้น้ำขึ้นเต็มเลยอะสามีเขาขับรถผ่านไปเขาบอกน้ำขึ้นเต็มเรือเลย มาดูกันค่ะ มาดูกันค่ะ หลังจากที่ปูนา เพื่อนค่ะปูนาตัดต้นไม้ออกแล้วนะคะ ไอ้ที่ล้มระเนระนาดแล้วก็พวกมะละกงมะละกอปูนาก็หาไม้มาค้ำไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ temporary ชั่วคราวค่ะ เดี๋ยวจะไปหา สั่งซื้อออนไลน์สำหรับไม้ค้ำนะคะ ปูนาก็ได้แผ่นไม้นะคะ มาค้ำไว้นะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ต้นกระถินปูนาก็จะตัดออกนะคะ เพราะว่าลมมันแรงนะคะ โอ้โหทำสวนแล้วก็นี่มะละกอก็เอาไม้มาค้ำไว้แล้วนะคะ เพราะมะละกอกำลังจะจับลูกค่ะเพื่อนๆดูสิ ถ้าตาไอ้ต้นไม้มะละกอต้นไม้ต้นนี้ตายก็เสียดายเลย แต่รู้ว่าต้นนี้นะ ม่องเท่งแล้วนะคะ รู้สึกว่าคงไม่อยู่แล้วต้นเนี้ย เลยนอนแล้วเนี่ยต้นนี้ก็ตายไปแล้วนะคะ อันนี้ก็เริ่มแล้วเริ่มเหลืองอ่อยๆแล้วนะคะ น่าจะไม่รอดต้นนี้ เพราะว่าเลดาวแล้ว แบบเอียงแล้วค่ะ เอียงซะเลี่ยงเงี่ยงแล้วนะคะ มาดูค่ะเพื่อนๆมาดูฝั่งนี้นะคะ มะกอกก็ร่วงนะคะ ร่วงไปเยอะเลยนะคะเพื่อนๆแต่ว่าปูนาเก็บไปมั่งแล้วนะคะก็ ลมมันแรงมากจริงๆนะคะเมื่อวานนี้ลมแรงมากแรงจริงๆนะคะ มาดูนี่มะละกอ ส่วนตรงนี้ปูนายังไม่ได้หาอะไรมาค้ำเลยค่ะเพื่อนๆยังไม่ได้หาอะไรมาค้ำเลย นี่ต้นนี้จะค้ำอยู่นะเนี่ย นี่ค่ะเพื่อนๆก็ ทำสำหรับชั่วคราวนะคะ เพื่อไม่ให้เขาล้มไปมากกว่านี้เพราะว่าลมยังแรงอยู่นะคะลมก็ยังมาไปเรื่อยๆนะคะฝนก็กำลังจะมาอีกรอบนะคะเพื่อนๆก็ พยายามเซฟชีวิตเขาไว้นะคะ อันนี้ก็อะโวคาโดปูนาก็หาแผ่นไม้นะคะมาค้ำไว้นี่ทั้งสองข้างถ้าไม่ค้ำเนี่ยโอ้โหอุตส่าห์ปลูกมา เกือบกี่ปีแล้วเนี่ย2 ปีกว่าแล้วนะคะเพื่อนๆ ถ้าล้มก็แย่เลยนะคะ อันนี้ก็นี่ปูนาก็ตัดลงแล้วเรียบร้อยค่ะ เพราะว่า ให้เขาแตกออกมาใหม่นะคะก็หาไม้ เอามาค้ำไว้อย่างนี้ค่ะเพื่อนๆแล้วก็นี่มะม่วง <laughs> มะม่วงปูนาก็เอาอันนี้มาค้ำไว้เนี่ยเห็นไหมคะ เอาแผ่นไม้มาค้ำไว้นะคะ ค้ำไว้อย่างนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะเพราะว่า พายุเขายังไม่ไปหมดเลยนะคะเพื่อนๆยังไม่ผ่านไปแบบ 100% นะคะเขาก็ยังมา เดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเดี๋ยวแดดเดี๋ยวตกเดี๋ยวแดดนะคะนี่ต้นมะม่วงต้นนี้ปูนาก็เอาไม้มาเสียบค่ะเพื่อนๆเอามาเสียบแล้วก็ตอกเสาลงไปหน่อยหนึ่งแล้วก็เอาไม้มาค้ำไว้นะคะ น้ำก็ยังท่วมอยู่ค่ะแล้วก็มะละกอพวกนี้นะคะปูนาก็เอาไม้แผ่นไม้นี่ค่ะเพื่อนๆหาแผ่นไม้มาค้ำไว้นะคะ ไปชั่วคราวเพื่อไม่ให้เขาล้มมากกว่านี้นะคะอุ้ยตัวนี้ลืมต้องไปหามาค้ำแล้วตัวนี้ลืม น่ะต้นนี้จับไป3 ลูกนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ อันนี้1 ลูกกำลังจะโตแล้วก็อันนี้ลูกโตแล้วไอ้ลูกนั้นก็กำลังจะโตนะคะ ก็ไม่อยากให้เขาแบบล้มอ่ะเดี๋ยวทำไงดีต้องไปหาไม้ค่ะหาไม้มาค้ำเพราะว่าลมกำลังเริ่มมา
แล้วได้แล้ว
นี่เอาแผ่นไม้มาค้ำไว้ค่ะ ไหมดีกว่าไม่ค้ำใช่ไหม เวลาลมตีเขาจะได้ไม่เอ็นนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะส่วนข้างหน้าปูนาก็หาไม้ต่อกันเรียบร้อยเอารถมาทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ ทำไมรถมาจอดหลายคันเลยอยู่หน้าบ้านปูนา ใครอ่ะ